คือพี่ว่าการเป็นมนุษย์อะมันต้องมีทั้งสองด้าน มันต้องมีมุมที่ทางนิสัยน่ารักกับมุมที่นิสัยน่าเกลียดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตอนที่เรารู้อะเราทำยังไงกับมัน คนบางคนก็อาจจะเหมือนแบบอาจจะเหมือนเอานิสัยอีก
อืม
layer หนึ่งมาปกคลุมนิสัยที่น่าเกลียดอีกที
อืม
พอรู้สึกไม่อยากที่จะ admit มันในใจตัวเองอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ แต่ว่าของพี่อะพี่เจอแล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบคนเรามีทั้งข้อดีกับข้อเสียได้ แต่ว่าสิ่งที่เป็นเรื่องของนิสัยที่เป็นการทำชั่วอันเนี้ยคนละเรื่องกัน ต้องแยกแยะ
มีนิสัยไม่ดีไม่ได้แปลว่าเราชั่ว
ใช่ คือมันจะมีเรื่องของศีลธรรมมาเกี่ยวข้องละ เพราะว่าไม่อย่างนั้นอะเดี๋ยวพี่กลัวว่าคำนี้มันจะโดน abuse คือการทำร้ายคนอื่น การลักขโมย พี่เป็นคนชอบลักขโมยอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของความไม่ถูกต้อง ต้องแยกแยะ ไม่ใช่ว่าฉันจะตามหาคนที่มารักฉันแม้ว่าฉันจะเป็นคนชอบลักขโมย อันนี้พี่ว่ามันก็ไม่ใช่ คือคนเรามีนิสัยจุกจิกที่แบบไม่ค่อยน่ารักได้ และค่อยๆปรับได้ และมันจะมีคนที่พร้อมที่จะคบกับเราโดยที่เราเป็นคนแบบเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องแปลงร่างเป็นนางฟ้าที่พร้อมจะทำทุกอย่างที่เธอร้องขอ เพื่อที่จะได้รับความรักจากเธอตลอดเวลาก็ได้
อืม